เจอตะโยอีกแล้วนะครับผม นี่น่าจะเป็นวัวตะโยนะครับ นี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตะโยเหลือกี่ตัวครับวันนี้
นี่เอามา5 ตัวเหลือทั้งหมด
เหลือทั้งหมดเลยคู่แม่ลูกใช่ไหม
ครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่ลูกผมร้อง 16,500
16,500นะครับ ลูกตัวเมียด้วยนะ
ตัวเมียครับ
นี่ลูกเขา โอ้จ่ายลูกโอเคเลยครับผมน่าเลี้ยงมาก
แม่ลูก3 ตัว
แม่ลูก3 ตัวลูกกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้ลูก4 เดือนครึ่ง
ลูก4 เดือนครึ่งนะครับผม
ลูกแองกัส
วัวตะโยนะครับผม เจอตะโยประจำนะครับผมในตลาดนะครับผม
ตัวกันได้อยู่
16,500นี่ต่อกันได้
ครับ
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับตะโย
สูง130 กว่า
130 กว่า เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ครับผม นี่ให้ดูลูกเขานะครับ ตัวน้อยเท่าไหร่ครับตัวน้อย
ตัวน้อยจะเอา 7,500 7,500 เฉยๆไม่ถึงหมื่นนะ
7,500นะครับผม
ครับ 7,500 เฉยๆไม่ถึงหมื่น
ราคานี้ยังต่อรองได้นะครับ
ได้
นี่ ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้เอาไปจุได้เลย
ครับผม เอาไปจุ
จุได้เลย
<laughs> ครับผม 7,500นะครับ
ครับ
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับตะโย
ความสูง100พอดีเม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่งเนาะ
ครับ
ตัวไหนด้วยตะโย
นี่ตัวผู้ใหญ่
ตัวผู้ใหญ่ชาโลเล่
ชาเล่แองกัสเนี่ย
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวร้อง 31,000
เปิดไว้ 31,000
ครับใหญ่3 ปีกว่าทับได้เลย
เอ
เอาไปทับได้เลยนี่
3 ปีกว่านะครับผม
ไม่ดื้อเชื่องดี
ไม่ดื้อไม่ซน
ครับ
ความสูงประมาณ140ถึงไหม
140 กว่าครับ
ครับผม3 ปีกว่านะครับผม
โอ้ยหูมันหูหมู
หูหมู
หูแม่นเม็ด
ครับผมหูสวยเนาะ
ปากใหญ่
ครับ
ไปทับได้สบาย
เปิดไว้เท่าไหร่นะ
เปิด31
เปิดไว้ 31,000 ครับผม
ครับ
ตัวนี้
ต่อรองกันได้
31,000ตัวนู้น 16,500 บาท
ครับแม่ลูก
ฝั่งนี้ 7,500นะครับผม ทวนราคาให้แล้วนะครับ ตามนี้เลยคู่แม่ลูกน่าสนใจมากครับผมนี่
สนใจได้ครับลูกตัวเมียด้วย
ครับ ฝากเบอร์ติดต่อไปหน่อยครับ
093 382 6943
093-382-6943
093 382 6943
ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผมวัวสาวนะครับผมเนี่ย เปิดไว้เท่าไหร่ครับ เปิดไว้20,000ถ้วนนะครับ อายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุประมาณ 2 ปีแหละ
อายุประมาณ2 ปีเนาะ ผสมยังครับใกล้ผสมใช่ไหม
ยัง
วัวสาวใกล้ผสมนะครับผมอายุประมาณ2 ปีนะครับ ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับผม
140
140 ขึ้นครับ
ขึ้น
140ขึ้นครับผมนี่ ความสูงประมาณ140ครับ
ไม่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ครับผม สีแดงแดงสวยๆครับผม
สวยวัวสวย
ราคาดีบอช่วงนี้ครับ
โอ้ยราคามันต่ำกว่าสิว่า
ราคาต่ำเนาะช่วงนี้
นั่นแหละ
อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ภูสิงห์
คนภูสิงห์
เนี่ย
โอ้คนภูสิงห์นี่ต้องบอกว่านายหอยเยอะจริงๆนะ จริงครับผม ไปที่ไหนก็เจอแต่คนภูสิงห์เลย ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
099
099
172
172
4093
4093
ครับ
ขอบคุณครับผม คนภูสิงห์
ครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ตลาดวัวอำเภอสังขะครับผมเยอะแยะเลยครับวันนี้วัวมาเยอะตะเกมาซื้อเยอะครับมาทางอุบลหลายลำอยู่ครับ
500ขึ้นวันนี้
ครับผม ไอเปิดทุกวันพฤหัสครับตอนเช้าครับท่านใดที่มีวัวควายก็มาด้วยครับ มากันเยอะๆนะครับ มาซื้อมาขาย เวลาถ้าเรามีธุระอะไรก็ออกได้นะครับออกได้ทุกอันนี้เวลาเลยครับค่าเข้าก็ตัวละ40 บาทครับผมทำใบฟรีครับผม เรียนเชิญครับทุกท่านนะครับ
ออกได้ตลอดเวลาเลย
จ้า ออกได้ทุกตลอดเวลาเอาสายเลี้ยงแม่ลูกก็มีนะครับแม่ลูกสวยๆครับราคาไม่หนักครับผมราคาเบาๆครับ 20,000 กว่าก็30,000 กว่าก็สวยๆครับผมลูกตัวเมียตัวอะไรครับ ผมวันนี้เอามา 3-4 ตัวขายหมดแล้วครับผม
โอ้ราคาเป็นไงวันนี้
โอ้ก็มันไม่ค่อยดีหรอกแต่ก็ขายไปครับได้บ้างนิดหน่อยๆก็เอาครับ
ว่าราคาวัวจะขึ้นจริงหรือเปล่า
อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเลยได้ข่าวมาก็เหมือนเขาคำพูดของคนเนาะมันก็ไม่รู้จะยังไงครับถ้ามันขึ้นก็ดีแหละผมอยากให้มันแพงๆแล้วครับ
ครับผม ก็อยากให้แพงๆเลยเนาะ
ครับผมมาพอได้ซื้อได้ขายกันครับ
ครับผม ตรงนี้วัวใครครับป๋า
วัวนู่นฝั่งนู่นครับเอาไปส่งอยู่ครับ
อ๋อวัวเจ้านู้นใช่ไหม
จ้า
โอเคครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่านะครับ
เอามาให้ตัวหนึ่งด้วย
นี่
พี่ตึ้งโม
นี่ครับผมแม่ลูกแม่ลูก ผมมีคำถามอยากถาม FC นะครับผม ถ้าราคาวัวลงอีกจะทำอย่างไรครับผมอะไรครับผมแม่ลูกนี่ เจ้าของเขาไม่อยู่ <laughs> เขาให้จับไว้ให้ใช่ไหมโอ้เจ้าของไม่อยู่ครับผม คู่แม่ลูก จับไว้ให้ซื่อๆ แต่น่าเลี้ยงครับผมคู่นี้ ให้ดูฝั่งนี้ครับ แต่ไม่ทราบราคานะครับผม ตา ตัวผู้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่ ขายแล้วบ่ ขายไปเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อ40,000 กว่า2 ตัว ขายไปแล้วนะครับผมนี่40,000 กว่า2 ตัวนะครับ ตัวบักเอฟเลยนะครับผมตัวใหญ่มาก ประมาณปีกว่าแล้วเนาะนี่ ตัวใหญ่ขนาดนี้ โอเคครับ โอ้เสียดายขายไปแล้ว วัวสาว
ตัวสาว
เปิดไว้เท่าไหร่ครับวัวสาว
19,000
19,000ครับผม อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณปี6 เดือน 7 เดือน
อายุประมาณปี6 เดือน 7 เดือนเดี๋ยวผมให้ดูครับผมวัวสาวนะครับผม นี่สีแดงแดง ความสูงก็ประมาณ120ได้อยู่ครับผม เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้ตัวผู้สีขาว โอเคครับ ตัวผู้สีขาวเท่าไหร่ครับป๋า ตัวผู้สีขาวเท่าไหร่
8,500
ตัวผู้สีขาว 18,500 ตัวใหญ่พอๆกันเลยนะครับ นี่ 18,500เอามากี่ตัวครับวันนี้
มา7 ตัว
เอามา7 ตัวมีแต่ตัวผู้
ตัวผู้ตัวเมียตัวเดียว
อ๋อ คู่แดงนี่ขายไปแล้วนะครับผม
ขายไปแล้ว
ตัวเล่ใหญ่ๆขนาดนี้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ตัวละ30,000
อ๋อตัวละ30,000
ต่อได้
ต่อได้2 ปีกว่าแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
อายุ2 ปีกว่าแล้วเปิดไว้30,000 30,000เนี่ยอะไรตัวละ30,000ตัวละ30,000นะครับผม อยู่ไหนครับเนี่ย
ภูสิงห์
อยู่ภูสิงห์นี่คนภูสิงห์นี่ครับผมมารถใหญ่เลยนะครับ <laughs> เป็นไงครับผมอาชีพในช่วงนี้
โอ้ยโศกเศร้า
<laughs> สบสาวแหง
โศกเศร้าเลียเลียไปจังสั้น
ไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ
ไปเรื่อยๆ
ครับผม
อาชีพเจ้าของทำยังไงได้
หาซื้อวัวยากไหม
ยากมีเยอะแยะแต่มันแพง
อ๋อ มีเยอะแยะแต่ว่ามันแพง ครับผมอันนี้คือในมุมมองของนายฮ้อยแล้วถ้าผมถามว่า ถ้าราคาวัวลงกว่านี้นายฮ้อยพอจะมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างถ้าลงกว่านี้อีกอะ
วันนี้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม หนักเลย
หนัก
ครับผม
หนักคนเลี้ยง
หนักคนเลี้ยง
อาหารมีแต่ขึ้นกับขึ้น
อาหารขึ้นอย่างเดียว
ขึ้นอย่างเดียว
วัวลงอย่างเดียว
หัวลงอย่างเดียว
สวนกันมากเลย
สวนกันเลย
ทุกอย่างนี่คือไม่ balance กันเลยนะครับผมอันนี้คือคุยตรงๆเลยนะ โอเคขอบคุณครับฝากเบอร์โทรนะครับผม
065
065
645
645
2907
2907มาขายวัวที่นี่ประจำไปตลาดไหนบ้างครับ
ตลาดคันทลัก
กันทะลัก โอเคขอบคุณครับ
ที่กับบานรามด้วย
อ๋อไปบ้านรามด้วย โอ้คู่แม่ลูกขอบคุณครับผม โอ้คู่แม่ลูกครับผมนี่ โอ้ของแม่บอก
เต้บาราเต้
ไม่ใช่ของแม่ด้วยไม่รู้ของใคร โอ้ แม่ตัวบักเอฟเลยครับผม นี่ดูลูกเขานะครับ เจ้าของไม่รู้เดินไปไหนนะครับผม ลูกตัวเมียนะครับ เดี๋ยวไปดูทางนู้นกันครับ ตาเอกตาเอก เดี๋ยวไปดูตาเอกก่อน <laughs> ตาเอก คู่แม่ลูกของตาเอกครับผม นี่ ขายแล้ววะตาเอก
ยัง
นี่คู่แม่ลูกตาเอกครับผม เท่าไหร่ครับเนี่ย
ลองไว้13,000
เปิดไว้13,000นะครับผม
ครับผม
ราคานี้ต่อรองได้นะครับ
ได้
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ความสูงก็ประมาณเมตร20เอ้ยเมตร15
ประมาณ115ลูกกี่ตัวแล้วครับ
ลูกน่าจะ3 ตัวนะ
ลูก3ตัวเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับผม นี่ครับ ลูกกี่เดือนนะครับเนี่ย
ลูกน่าจะอยู่ประมาณ5 เดือน
ลูกประมาณ5 เดือนนะครับ
แม่มันสงสัยจะทับ
แม่เขาน่าจะทับแล้วใช่ไหม
ครับผม
นี่ หมื่นเท่าไหร่นะ13,000
13,000
13,000นี่ต่อรองได้ครับผมราคานี้13,000นะครับ
ครับผม
เอามาแค่คู่เดียว
เอามา3 ตัวครับ
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วตัวนึง
ราคาวัวเป็นไงช่วงนี้
โอ้
<laughs> ในฮอยโอ
ขอดูนี่13,000นี่
ครับผม
ว่ามันจะถูกขนาดไหนนี่
นี่ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
082
082
520
520
9231ครับ
9231
ครับผม
ถ้าแยกลูกได้ไหม
ไม่แยกครับไม่แยก
ไม่แยกเนาะอยากให้ไปด้วยกันเนาะ
ให้ไปด้วยกันครับ
นี่ครับผม
เอาถามแยกอยู่
เขาถามแยกอยู่ใช่ไหม
ครับผม
นี่ เผื่อท่านใดงบน้อยๆครับผมอยากได้แต่ลูกอะไรเงี้ย ผมครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับผม อันนี้คู่แม่ลูกหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ลูกตัวผู้145บวกครับผมตัวนี้ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ นี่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  นี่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 อุ้ย ชาโลเล่ชาโลเล่ ป๋าเท่าไหร่ครับป๋าชาโลเล่
นี่ของทางนี้ครับ 19,000ครับ 19,000
19,000
ถ้าจะขายก็13,000 14,000แถวนี้แหละ
<laughs> เอางั้นเลยบ่ นี่ครับผม
มันขายยาก
เปิดไว้19,000นะครับผม แต่คุณพ่อว่าถ้าจะขายจริงๆคือ13,000 14,000นะครับโอ้โห แต่สวยนะผมคู่เป็นลูกนะครับผมนี่
ลูกตัวเมียด้วย
ลูกตัวเมียด้วยต่างหาก
เลือดสูง
นี่ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูโอ้ โหลูกน่ารักมากเลย นี่ครับ ใจลูกขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมนี่ ขนตะมุตะมิเลย นี่เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ ความสูง125ได้อยู่เนาะ อันนี้ลูกเขากี่เดือนแล้วครับ ลูก3 เดือน4 เดือนนะครับผมเปิดไว้19,000นะครับ โอ้โห ว่าจะขาย13,000โอ้ เขาให้แค่นี้เลยจริงๆโอ้โห ขายยากนะครับผมราคา13,000ยังขายยากเลยโอ้โห ราคาวัวลงจริงครับผม ถ้าลงกว่านี้เนี่ยจะทำยังไงครับผมราคาวัว
ต้องบอกเขาด้วยเขาดูไปนี่ว่าอุ้ยดูก็ขายได้แพงๆที่ลำดวนนี่
มาจากไหนกันครับเนี่ย อ๋ออยู่ลำดวนอ๋อผมอยู่บ้านรามครับผม
ใช่ อ๋อ
แปลว่าเข้าบ้านสวายตลอดใช่ไหม
ทุกนัด
ทุกนัดเลยใช่ไหม ราคาเป็นอย่างไรครับช่วงนี้
ถูกมาก
ขาลงเลยใช่ไหม
ถูกกว่า นัดก่อน
ถูกกว่านัดก่อนอีก ถ้าราคาวัวลงกว่านี้อีกจะทำยังไงครับเนี่ย
จำเป็นก็ขายเนาะ
ยังไงก็จำเป็นก็ต้องขายเนาะ
ไปขายได้ส่งธกส
อันนี้คือเปิดตรงๆเลยบอกว่าเปิด19,000แต่เขามาให้13,000
13,000
โอ้โห13,000นี่ขายไม่ได้อยู่แล้ว
ขายไม่ได้มันขาดทุนเยอะ
<laughs> ขาดทุนเยอะอ่ะถ้าผมถามตรงๆเลยว่าเอามาเท่าไหร่ครับเนี่ย
มา16,000
นี่ไง
16,500อีกนะ
ครับผม ให้13,000ถ้วน
ทวน
<laughs> โอ้โหหนักเลยฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับเผื่อ FC สนใจครับผม
093
093
565
565
0052
0052ครับผม ราคาที่อยากขายจริงๆเท่าไหร่เลยแบบไม่ต้องต่อราคาเลย
7,000เลย17,000
17,000นะครับผม
ผมได้
นี่17,000นะครับผมผมถามราคาให้แล้ว ราคาไม่ต้องต่อเลย17,000นะครับผมโทรมาสอบถามได้เลยคู่แม่ลูกนี่ น่าซื้อครับผม นี่ชาโลเล่นี่เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีครับผมลูกเขาน่ารักดีนะ น่าเลี้ยงครับผม ลูกเขาจักตัวแล้วครับนี่ ลูกตัวเดียวด้วยลูกแรกด้วยโอ้โห ลูกแรกด้วยนะครับผม โอเคเลย ดูฝั่งนี้กันครับผม นี่ บามันแดงๆ ปลากำลังยืนเล็งอยู่เลย โอ้หัวสาววะนี่ หัวสาว
50,000ครับ
เปิดไว้50,000
ครับผม
ฝั่งนู้นเหรอครับ
เนี่ยคู่นี้
อ๋อคู่นี้ใช่ไหม50,000
50,000
คู่นี้เปิดไว้50,000นะครับผม
สีแดงแดง
หัวสาวนะครับผม
แดงแป๊ดเลย
สีแดงๆ เดี๋ยวผมไปดูฝั่งนี้ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ130ครับ
ประมาณ130เนาะ ซื้อวัวแถมต้นไม้นะครับผม
ครับแถมต้นไม้แถมเชือกพร้อม
แถมเชือกด้วย เดี๋ยวผมไปดูฝั่งนี้ก่อนครับผม นี่ลำตัวยาวๆครับผม นี่ งามงามครับผม นี่ครับผม เปิดไว้50,000นะครับ สีขาวนี่ด้วยป่ะ
ไม้สามตัวตัวแดง
อ๋อ
ตัวแดงสองตัว
อ๋อ มาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก
ไอ้นั่นมาจากปราสาทครับผม
อ๋ออยู่อำเภอปราสาท
ครับผม
ราคาดีบอลวันนี้
โอ้ราคา รู้สึกว่าเจ็บๆอ่ะโอ้ราคาเจ็บตัว
ราคาเจ็บตัวเลยวันนี้
ครับผม
โอ้โหราคาลงกว่านัดที่แล้วอีก
ลงครับลง
คิดว่าเกิดจากอะไรครับทำไมถึงราคาลงต่อเนื่องเลย
ก็เกิดจากคนซื้อไม่แพงเองครับไม่มีอะไร
ก็คือเกิดจากคนซื้อเนี่ยแหละเนาะ
ครับ
ซื้อไม่แพงเอง
ครับผม
ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
0630598254
ขอบคุณครับผม
ครับเคยครับเคย
ฝั่งนี้มีลูกมาแล้วกี่ตัวครับ
ตัวนี้ประมาณ2ตัวครับตัวนู้น
อ๋อ
ประมาณตัวหนึ่งครับ
ฝั่งนี้มีลูกมาแล้วประมาณ2ตัว
ครับผม
ฝั่งนู้นมีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
ครับ
ครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม